สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านสำหรับเช้าวันใหม่ วันนี้เราเข้ามาพบพระเจ้าร่วมกันนะคะ ที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าองค์เดียว ที่เราทุกคน มีความเชื่อและศรัทธาในพระองค์ และไว้วางใจในพระองค์สำหรับเช้านี้ พระองค์ทรงตรัสกับพี่น้องว่า จงนมัสการเราแต่เพียงผู้เดียว การมีพระอื่นใดนอกเหนือจากเราเป็นความบาป ที่นำพาความพินาศมาสู่ประชากรของเรามากนักต่อนัก เราไม่เคยปิดบังความจริงที่ว่าเราเป็นพระเจ้าที่หวงแหน ลูกเอ๋ย ทุกวันนี้รูปเคารพและพระเทียมเท็จ อาจมาได้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคน สิ่งของฐานะ หรือการมุ่งแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นรูปเคารพที่หลายคนบูชาในทุกวันนี้ จงระมัดระวังที่จะไม่ให้ใจของเจ้าบูชาสิ่งเหล่านี้ เพราะไม่มีพระอื่นใดเลย ที่จะทำให้ใจของเจ้าอิ่มได้ มีแต่จะยิ่งทำให้เจ้าหิวกระหาย และเกิดความโลภให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้น เมื่อเจ้าแสวงหาเรา แทนพระใดๆในโลก เจ้าก็จะได้รับความชื่นชมยินดีและสันติสุขของเรา ทั้งสองสิ่งนี้ช่วยบรรเทาความหิวกระหายของจิตวิญญาณของเจ้า นำพาความอิ่มเอมมาสู่ใจของเจ้า สิ่งที่โลกเห็นว่าสวยงามนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่คงทน และเป็นของเพียงชั่วคราว แต่ความสว่างของเรานั้นยิ่งใหญ่นัก และไม่มีที่สิ้นสุด ลูกเอ๋ย จงเดินในความสว่างด้วยกันกับเรา แล้วเจ้าจะกลายเป็นประทีปที่คอยส่องทางให้แก่ผู้อื่น การมีพระอื่นใดนอกเหนือจากพระเจ้าเป็นความบาป ที่นำมาถึงความพินาศมาสู่ประชากรของพระองค์มากนักต่อนัก พระเจ้าไม่เคยปิดบัง ความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่หวงแหน จงระมัดระวังที่จะไม่ให้ใจของเราบูชาสิ่งเหล่านั้น เพราะไม่มีพระอื่นใดเลยที่จะทำให้ใจของเราอิ่มได้ มีแต่จะยิ่งทำให้หิวกระหายและเกิดความโลภให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าแทนพระใดๆในโลก เราก็จะได้รับความชื่นชมยินดี สันติสุขของพระเจ้า ใช่ค่ะพี่น้องคะ ให้เราแสวงหาพระเจ้าร่วมกันนะคะ จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ พระธรรมบทนี้ อยากฝากไว้กับพี่น้องในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 นะคะ ให้พี่น้องแสวงหาพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องอย่างมากมาย อย่างเต็มล้น และมีความบริบูรณ์ในความเชื่อความรักและความหวังเสมอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ